ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มณฑลยูนนานขับเคลื่อนอุตสาหกรรมกาแฟอย่างต่อเนื่อง บริษัทกาแฟแห่งหนึ่งในเมืองเป่าซานใช้เครื่องเอ็กซเรย์คัดกรองเมล็ดกาแฟด้วยความเร็ว 12,000 เมล็ดต่อวินาที
用于这个
ผู้จัดการกล่าวว่า
咖啡熟豆筛选X 光设备，
นี่เป็นเครื่องเอ็กซเรย์คัดกรองเมล็ดกาแฟเครื่องแรกในจีนที่บริษัทพัฒนาขึ้น
这是我们和这个国内的头部光学企业共同研发的。
นอกจากนี้บริษัทก็ยังพัฒนาบรรจุภัณฑ์ที่ช่วยรักษาความสดของเมล็ดกาแฟ
同时呢，我们在咖啡豆的保鲜上推出了大面锁封的包装。
โดยปีที่ผ่านมาบริษัทมียอดขายกาแฟสูงถึง 268 ล้านหยวน หรือประมาณ 1,200 ล้านบาท กาแฟยูนนานได้รับการตอบรับที่ดีจากตลาดโลก ข้อมูลศุลกากรคุนหมิงระบุว่า ปีที่ผ่านมามียอดการส่งออกกาแฟยูนนานสูงถึง 32,500 ตัน เพิ่มขึ้นกว่า 350% เมื่อเทียบกับปีก่อน กาแฟส่วนใหญ่ถูกส่งขายไปยัง 29 ประเทศทั่วโลก อย่างเช่น เยอรมนี เนเธอร์แลนด์ และสหรัฐอเมริกา
是要以精品化的这个发展，在历年当中的出口呢还不算最大。
ประธานสมาคมอุตสาหกรรมกาแฟยูนนานกล่าวว่า นี่ไม่ใช่ปริมาณการส่งออกที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์
高峰时期呢，我们云南咖啡呢会出到5 万吨。
เพราะโดยเฉลี่ยยูนนานมีการส่งออกกาแฟปีละกว่า 50,000 ตัน
当时的农业还在树上，就有国内的客商过来就先预定了。
แต่ปัจจุบันผู้ผลิตมุ่งเน้นการผลิตกาแฟคุณภาพสูง ซึ่งมีคำสั่งซื้อล่วงหน้าข้ามปี